สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าขาผืนนี้นะคะ รหัสทอมือ 76 รหัสทอมือ 76 นะคะ คุณลูกค้าขาสีน้ำเงินสวยมากเลย คุณลูกค้าขาลายกงเก้าสวยงามมากๆสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ ราคาค่าผ้าราคาผืนละ 990 บาทวันนี้นะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่สั่งซื้อนะคะ งานผ้าไทยผ้าทอวันนี้คุณลูกค้าขานุ่มมีนะคะ ผ้าถุงสวยๆมอบให้ด้วยคุณลูกค้าขาวันนี้ค่ะ กับโปรโมชั่นนี้เลยคุณลูกค้าขาซื้อ 1 แถม 1 ซื้อ 1 แถม 1 วันนี้นะคะ คุณลูกค้านะคะก็จะได้รับนะคะ ผ้าไทยสวยๆคุณลูกค้าขาเนี่ยสามารถนำไปใส่ได้เลยคุณลูกค้าขาสามารถนำไปใส่ได้เลยเพราะว่าเย็บตรงไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้านะคุณลูกค้านะคะก็จะได้รับนะคะ ผ้าซิ่นนะคะ ผ้าซิ่นตีนแดงลายโบราณแบบนี้แถมไปให้ใช้ฟรีอีก1ผืนด้วยคุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สั่งซื้อสินค้านะคะ ตั้งแต่วันนี้นะคะ จนถึงวันที่ 31 มกราคมนี้คุณลูกค้าคะนุ่มมีโปรโมชั่นสุดพิเศษมอบให้เลยคุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจนะคะ ก็ติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาโปรโมชั่นดีโปรโมชั่นเด็ดวันนี้นะคะ คุณลูกค้าจ๋างานผ้าไทยสวยๆนะคะ แถมให้ฟรีนะผ้าถุงผ้าซิ่นนะคะผ้าซิ่นมัดหมี่ลายโบราณคุณลูกค้าขาวันนี้ค่ะ ซื้อ 1 แถม 1 ให้เลยคุณลูกค้าขาเลือกซื้อเลือกช็อปผ้าไทยรุ่นนี้ ผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือ ผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือ2ตะกอวันนี้ค่ะผืนนี้สีน้ำเงินค่ะผืนนี้สีน้ำเงินถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจ สามารถติดต่อเลือกซื้อเข้ามาได้เลยงานผ้าไทยผ้าทอ ผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือ2ตะกอเป็นงานผ้าไทยพรีเมียมนะคะ คุณลูกค้านะ หรือว่าคุณลูกค้านะคะ จะให้ทางร้านตัดเป็นผ้าถุงให้แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลย คุณลูกค้าใส่รอบเอวเท่าไหร่คะใส่รอบเอวเท่าไหร่นะคะนุ่มหมอนุ่มใส่รอบเอว30ค่ะสะโพก40นะคะ ความยาวสุดผ้าได้สูงสุดอยู่ที่36 นิ้ว เพราะว่าเป็นงานผ้าไทยนะคะ ผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือคุณลูกค้าคะหน้าผ้าจะอยู่ที่ 95 เซนนะคะ ความยาวอยู่ที่ 180 เซนติเมตรค่ะ ตัดผ้าถุงตัดกระโปรงได้ความยาวสูงสุดอยู่ที่ 36 นิ้วเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้านะ ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อผ้าไปตัดเองราคา 990 บาท หรือว่านะคะจะให้ทางร้านนะคะ ตัดเป็นผ้าถุงผ้าไทยให้ในราคาจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษด้วยนะ 1,490 บาท ลดพิเศษจากปกติ 1,790 บาทเลยนะคะ คุณลูกค้านะ คุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะผ้าไทยผ้าถุงสวยๆที่นุ่มสวมที่นุ่มใส่คุณลูกค้านะ สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย 089 041 6008 ค่ะ 089 041 6008 คุณลูกค้าคะนำเบอร์โทรเบอร์นี้นะ โทรเข้ามาได้เลย หรือว่านะคะ คุณลูกค้าจ๋านำเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้แหละไปเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้เลยคุณลูกค้าคะผลิตภัณฑ์สินค้าผ้าไทยผืนนี้นะคะ ทอมือ 76 ทอมือ 76 ติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะรวมไปถึงนะคะ ของขวัญของฝากสุดพรีเมียมที่ทางร้านของเรานะคะ แถมให้วันนี้คุณลูกค้าจะได้รับนี่เลยค่ะ ผ้าถุงสวยๆคุณลูกค้าขาเป็นผ้าถุงนะคะ ผ้าไทยนะคะ ผ้าซิ่นตีนแดงนะคะ ลายโบราณเป็นผ้าทอเครื่องเย็บตรงให้เรียบร้อยแล้วล่ะเย็บตรงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้านะวันนี้แถมให้ฟรีวันนี้แถมให้ฟรีคุณลูกค้าขาซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ กับงานผ้าไทยผ้าทอนะคะ วันนี้แถมฟรีคุณลูกค้าขาซื้อนะคะ ผ้าไทยรุ่นนี้ค่ะ ผ้าไทยผ้าทอมือนะ 990 บาท รับไปเลยคุณลูกค้าขาเรามีนะคะผ้าถุงสวยๆแบบนี้แถมไปให้ใช้ฟรีด้วยนะคะ เริ่มตั้งแต่วันนี้นะคุณลูกค้าคะจนถึงวันที่ 31 มกราคมนี้เท่านั้นนะคะ คุณลูกค้านะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟอันนี้เป็นของแถมนะที่ให้ดูกันอยู่ตอนนี้สวยไหมอันนี้จะเป็นลายเล็กค่ะ ผ้านะคะผ้าซิ่นตีนแดงลายโบราณนะคะ คุณลูกค้าคะผืนนี้ลายเล็กนะ ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าสั่งซื้อได้ไหมผืนนี้ได้เลยคุณลูกค้าขา390 บาท กดติดตามกด Subscribe ที่ช่อง YouTube จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่ม แต่ถ้าคุณลูกค้านะคะไม่ได้กดติดตามนะคะ ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทย ราคานะคะ พร้อมค่าจัดส่ง 490 บาทนะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เช่นเดียวกันคุณลูกค้าค่ะอันนี้ที่ให้ดูจะเป็นลายเล็กใช่ไหมผืนนี้ค่ะคุณลูกค้าขาเป็นผ้าไทยนะคะ ผ้าซิ่นตีนแดงลายโบราณคุณลูกค้าขาผืนนี้ลายใหญ่ค่ะ มี2ลายนะ มีลายเล็กกับลายใหญ่คุณลูกค้าชอบลายไหน เลือกเข้ามาทักเข้ามาได้เลยรวมไปถึงนะคะ ผ้ารุ่นนี้เราจะเย็บตรงให้แล้วนะ เย็บตรงให้เรียบร้อยนะคะ คุณลูกค้าก็สามารถนำไปใส่ได้ด้วยนำไปใส่ได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ เพราะว่าคุณลูกค้าบางท่านก็อยากได้ผ้าแบบนี้แหละ แต่แบบว่าไม่ได้อยากอัดผ้ากาวนะคะ ไม่ได้อยากอัดผ้ากาว ไม่ได้ว่าอยากนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมอย่างเงี้ย คุณลูกค้าก็นะคะนำผ้าแบบนี้ไปใส่ได้เลย คุณลูกค้าค่ะนำผ้าถุงรุ่นนี้แหละค่ะไปใส่ได้เลยนะคะ รับรองสวยถูกใจแน่นอน คุณลูกค้าค่ะรับรองสวยถูกใจแน่นอนค่ะ งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราค่ะ นี่ไงก็เป็นผ้ารุ่นเดียวกับที่นุ่มนะคะ เลือกนำมาตัดเป็นผ้าถุงในวันนี้แหละค่ะ ผ้าถุงที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้เหรอ เป็นผ้าถุงป้ายเปิดค่ะ ผ้าถุงป้ายเปิดคือเปิดออกมาสามารถเห็นขาด้านในได้แบบนี้ค่ะ ผ้าถุงป้ายเปิดแล้วติดซิปข้าง เลือกใช้ผ้ารุ่นนี้แหละค่ะในการตัดเย็บ แล้วบอกว่าถ้าสมมุติว่าเลือกผ้าผืนนี้แล้วสั่งตัดเหรอ 990 บาทค่ะ 990 บาท คุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เช่นเดียวกัน คุณลูกค้าขา 089 041 6008 บอกว่ารับนะคะผ้าซิ่นนะคะตีนแดงลายโบราณแล้วสั่งตัดด้วย แล้วสั่งตัดด้วยได้เลยค่ะ คุณลูกค้าขาร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านอยู่แล้วเนาะถ้ารุ่นนี้นะคะ ของแถมก็จะเป็นสบายที่เข้าเซตกันกับผ้าถุงเลยคุณลูกค้าขา จะเป็นเซตแบบนี้เลยนะคะ สวยมากๆด้วย สวยมากๆเลย แต่ไม่รู้ว่านุ่มเอาไปไว้ตรงไหนนะคะคุณลูกค้านะ สวยมากๆนะคะ คุณลูกค้านะก็จะเป็นเซตแบบนี้แหละ ก็จะเป็นผ้าถุงใช่ไหมถ้าสั่งตัดผ้าถุงรุ่นนี้เนาะ990 บาทนี่จะเป็นลายเล็กเนาะคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าก็จะได้สบายนะนุ่มก็จะทำสบายแถมไปให้ด้วยคุณลูกค้านะ แถมไปให้ด้วยเลยนะคะ ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ 089 041 6008 กับงานผ้าไทยผ้าทอนะคะ ที่มาให้คุณลูกค้านะคะ ได้ดูได้ช็อปกันในวันนี้คุณลูกค้าคะรับผืนนี้ค่ะ รหัสทอมือ 76 รับผืนนี้รหัสทอมือ 76 ผืนนี้สีน้ำเงิน 990 บาท คุณลูกค้าคะกดติดตามกด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยแล้ว คุณลูกค้าอย่าลืมเลือกนะ ของขวัญของฝากของแถมวันนี้จัดหนักจัดเต็มให้เลย คุณลูกค้าชอบลายใหญ่ หรือว่าชอบลายเล็กคะคุณลูกค้าขาแถมให้ฟรีนะสำหรับผ้าถุงนะคะ คุณลูกค้านะสำหรับผ้าถุงนะคะ คุณลูกค้านะ เป็นผ้าถุงตีนแดงนะ คุณลูกค้าขามัดหมี่ลายโบราณนะ คุณลูกค้าขาผ้าถุงตีนแดงโบราณเนาะเป็นงานผ้าไทยทอเครื่องคุณลูกค้าขาแถมให้ฟรีค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่สั่งซื้อเข้ามาในวันนี้สำหรับคุณลูกค้าที่สั่งซื้อเข้ามาในวันนี้นะคะ จนถึงวันที่ 31 มกราคมนี้เท่านั้นนะคุณลูกค้าขาเริ่มเลยคุณลูกค้าขาวันนี้ใส่เสื้อสีแดงๆแบบนี้สวยๆแบบนี้เลยคุณลูกค้าขาอยากให้คุณลูกค้านะคะ ได้มีผ้านะคะนำไปสวมไปใส่กันนะคะ คุณลูกค้านะจะไปใส่เลย หรือว่าจะนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมก็ได้สำหรับของแถมที่นุ่มแถมไปให้ หรือว่าคุณลูกค้าเลือกผืนนี้เหรอเลือกผืนนี้แล้วสั่งตัดเป็นผ้าถุงใช่ไหมรหัสทอมือ 76 ผืนนี้สีน้ำเงินสวยมาก ผืนนี้รหัสทอมือนะคะ คุณลูกค้าขารอมือทอมือ 76 นะ รหัสทอมือ 76 สีน้ำเงิน ลายกงเก้าสีน้ำเงินลายกงเก้าสวยงามมากๆ ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจ บอกว่าตัดเป็นผ้าถุงป้ายเปิดเหมือนที่นุ่มใส่วันนี้ ผ้าถุงป้ายเปิดติดซิปข้างคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าจะได้รับเซตของฝากพรีเมียม คุณลูกค้าจะได้รับเซตของฝากพรีเมียมยกเซตแบบนี้เลยมูลค่า 385 บาท แถมให้ฟรีทันทีคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ1เซตแบบนี้มีอะไรบ้าง1เซตแบบนี้มีอะไรบ้างคุณลูกค้าขาคุ้มค่าจุใจมากๆนะคะ ชิ้นที่ 1 ค่ะ คุณลูกค้าขาถุงผ้านะคะ เป็นถุงผ้าขาวม้ามูลค่าใบละ 35 บาท คุณลูกค้าขารวมไปถึงนะคะ มีผ้าเช็ดมือน่ารักน่ารักแบบนี้ ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากผ้าขาวม้านะคะ ชิ้นละ 50 บาทค่ะ ยังไม่พอคุณลูกค้าขายังแถมนะ แถมฟรีคุณลูกค้าขาผ้าพันคอขาวม้านะคะ เนื้อนุ่มพรีเมียมสุดๆเลยคุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้าที่สั่งตัดผ้าถุงเนาะเลือกใช้ผ้ารุ่นนี้นะคะ สั่งตัดเป็นผ้าถุง 1,490 บาทค่ะ งานสั่งตัดมีโอนมัดจำ500 บาทเนาะคุณลูกค้าคะรวมไปถึงนี่เลยคุณลูกค้าคะอีก 1 ชิ้นสำคัญอีก 1 ชิ้นโอ้โหสุดพิเศษเลยคุณลูกค้าขาผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนผืนใหญ่จัมโบ้แบบนี้แถมไปให้ใช้ฟรีอีก 1 ชิ้นด้วยคุณลูกค้าคะติดต่อสั่งซื้อผ้าไปตัดเอง ติดต่อสั่งตัดผ้าถุงนะคะ คุณลูกค้าขาโทรเข้ามาที่เบอร์ 0890416008 แจ้งแอดมินได้เลยจ้า